ลดไขมันหน้าท้องนั้นแสนยากลำบากเพราะอะไรนะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาแนะนำให้ฟังนะคะว่าหน้าท้องของเราเนี่ยมีไขมันถึงสองชั้นด้วยกันนะคะ เวลาที่เราลดเนี่ยเราต้องลดให้ตรงจุดกันด้วยนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อันดับแรกไขมันนอกช่องท้องนะคะ เราสามารถจับพุงป่องๆของเราออกมาได้เลยนะคะ อีกหนึ่งชั้นนะคะ เป็นไขมันในช่องท้องของเราที่ห่อหุ้มอวัยวะต่างๆนะคะ ไขมันตรงนี้แหละอันตรายมากๆเลยที่ทำให้เราเกิดโรคต่างๆนะคะ ดังนั้นวิธีการลดไขมันทำดังนี้ค่ะ อันแรกไขมันด้านนอกทำการดูดไขมันเพียงแค่ครั้งเดียวเลยนะคะ ส่วนไขมันด้านในช่องท้อง เราต้องลดโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา ควบคุมอาหารออกกำลังกาย แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยนะคะ หมอใช้ตัวช่วย Signature Slim ตัวลดไขมันของเรานะคะ ใครที่อยากลดหน้าท้องแบบได้ผลนะคะ สามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาปรึกษาหมอเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ อยากสวยสุขภาพดีปรึกษาคุณหมอลูกหนูได้เลยค่ะ